ทำหลนปลาอินทรีเค็มกินง่ายๆค่ะ นกสวัสดีค่ะ เครื่องที่นกจะใส่ในหลนวันนี้นะคะ มีหอมแดง ตะไคร้และพริกชี้ฟ้าค่ะ ใบมะกรูดนกจะม้วนเขานะคะ แล้วก็พับๆซอยให้เขาเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ มาทอดปลาอินทรีเค็มกันเลยค่ะ นกจะทอดให้ข้างหนึ่งสุกเหลืองก่อนนะคะ แล้วนกค่อยจะกลับด้านไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็นำมาแกะก้างออกแบบนี้นะคะ เอาก้างออกแล้วก็เนื้อเขาก็บี้ๆให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ พยายามใช้ตะหลิวบี้ๆให้หมูสับไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน
หลังจากนั้นก็ใส่
เครื่องที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นกจะชอบใส่เครื่องเยอะๆนะคะ ถ้าเป็นเมนูนี้
ตามด้วยปลาอินทรีเค็ม
นกจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ผงนัว และน้ำมะขามเปียกค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิมไปค่ะ นกจะเติมน้ำตาลมะพร้าวและน้ำมะขามเปียกเข้าไปอีกค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ปรุงรสชาติจนกว่าจะถูกปากนะคะ ถ้าอร่อยแล้วก็เติมใบมะกรูดลงไปค่ะ เพียงเท่า